ไอเดียเลิศเต๋อใหม่ คุมโทนวาเลนไทน์สไตล์มินิมอล ไม่อยากตกเทรนด์รีบตาม เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงที่หลายๆคนจับตามองว่าวาเลนไทน์ปีนี้จะออกมาโพสต์ภาพหวานๆให้แฟนคลับได้อิจฉากันขนาดไหนสำหรับสาวใหม่ดาวิกาและหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรูปคู่ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่บ้างแต่ก็อาจจะยังไม่จุใจสักเท่าไหร่ ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใหม่ดาวิกาก็ได้โพสต์ภาพอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักบนทางรถไฟกับหนุ่มเต๋อทั้งจับมือลูบผมสบตาเรียกได้ว่าคนไม่มีคู่แทบจะปิดโทรศัพท์หนีกันเลยทันที แต่ที่น่าสนใจมากกว่าความหวานเห็นจะเป็นบรรยากาศและโทนภาพที่ดูมินิมอลทั้งสไตล์การแต่งตัวท้องฟ้าและสีของภาพราวกับอยู่ต่างประเทศยังไงอย่างนั้น
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ